ก็ขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายกฤษณัย ถมสันเทีย รหัส ศูนย์ศูนย์สอง ครับ มาจากเทคนิคคอมพิวเตอร์ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ สิบ คุณประโยชน์ของการดื่มน้ำเปล่า จะเป็นยังไงไปรอชมกันเลยครับ การดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่เหมาะสม ทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ แต่น้ำเปล่ามีประโยชน์มากกว่าที่คิด มาลองดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง ช่วยลดน้ำหนัก การดื่มน้ำเปล่าช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญพลังงานในร่างกายให้สูงขึ้น ทำให้ลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น การดื่มน้ำเปล่ายังช่วยลดความอยากอาหาร ทำให้ทานอาหารได้น้อยลง ช่วยให้อิ่มเร็วขึ้น สอง ช่วยเพิ่มเมตาบอลิซึม การดื่มน้ำเปล่าในตอนเช้าปริมาณครึ่งลิตร จะช่วยเพิ่มระบบเมตาบอลิซึมในร่างกายได้มากถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ร่างกายสามารถขจัดไขมันได้เพิ่มมากขึ้น ทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นนั่นเอง สาม ช่วยกระตุ้นสมอง การดื่มน้ำเปล่าในตอนเช้าหลังจากตื่นนอน เป็นวิธีการปลุกร่างกายให้ตื่น ทำให้ระบบต่างๆเริ่มทำงานช่วยทำให้รู้สึกสดชื่น การดื่มน้ำเปล่ามากๆจะทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น เพราะสมองมีน้ำเป็นส่วนประกอบปริมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การดื่มน้ำเปล่าจึงทำให้รู้สึกมีสมาธิมากขึ้น สี่ ทำให้ทานอาหารได้น้อยลง การดื่มน้ำเปล่าก่อนทานอาหารประมาณ สามสิบ นาที จะทำให้ทานอาหารได้น้อยลง นอกจากนี้ยังช่วยลดความอยากทานขนมของหวาน การดื่มน้ำเปล่าจึงช่วยทำให้การลดน้ำหนักมีประสิทธิภาพมากขึ้น ห้า กระตุ้นระบบขับถ่าย สำหรับผู้ที่มีปัญหาท้องผูก การดื่มน้ำเปล่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ ลองเพิ่มปริมาณการดื่มน้ำให้มากขึ้น จะทำให้ขับถ่ายได้คล่อง เพราะการดื่มน้ำเปล่าช่วยขับสารพิษและของเสียออกจากร่างกาย ทำให้สุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยง่าย หก ลดความเสี่ยงต่อโรคร้าย การดื่มน้ำในปริมาณที่พอดีจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้าย เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคมะเร็งลำไส้ และโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เจ็ด ทำให้หัวใจทำงานดีขึ้น การดื่มน้ำเปล่าเพียง ห้า แก้วในหนึ่งวันก็ช่วยทำให้การทำงานของหัวใจมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม อย่างน้อยควรดื่มน้ำให้ได้ แปด แก้วต่อวัน แปด เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว การดื่มน้ำน้อยส่งผลเสียต่อผิวหนัง ทำให้ผิวหนังขาดความชุ่มชื้น ดูแห้งกร้าน การดื่มน้ำเปล่าทำให้ผิวสดใส ทำให้ผิวหนังมีสุขภาพดี เก้า ประหยัดค่าเครื่องดื่ม การดื่มน้ำเปล่านั้นมีประโยชน์สูงสุดต่อร่างกายและมีราคาถูก เมื่อเทียบกับเครื่องดื่มชนิดอื่นๆ จึงช่วยให้คุณประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากขึ้น และ สิบ ช่วยลดอาการอ่อนเพลีย หากรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่สดชื่น ให้ลองเพิ่มการดื่มน้ำให้มากขึ้น เพราะสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียเกิดจากสภาวะร่างกายที่ขาดน้ำ